กาศตัวว่าเขาเป็นกษัตริย์จากอาณาจักรดาวด้าครับทุกคน ผมเนี่ยเคยได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่ของอาณาจักรสุริยันเขาพูดกันว่ามันเป็นเหมือนพันธมิตรของอาณาจักรสุริยันจันทราเมฆาและนาคีอะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอาณาจักรดาวด้าเนี่ยต้องเข้ามาโจมตีเรือโจรสลัดด้วย เพราะปกติแล้วคนของอาณาจักรดาวด้าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รักสงบนะ แต่นั่นแหละครับ เวลาเนี่ยมันไม่ใช่เวลาสงครามมันคือเวลาพักผ่อนครับพวกเราเนี่ยใช้เวลาเดินทางกันมาเกือบห้าวัน
ไมนัสเนี่ยโซฟาอีกฝั่งว่างอ่ะไมนัสนอนก็ได้นะ
ฉันนอนพื้นแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน
ขอพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามันเกิดศึกอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ฉันว่ามันเย็นดีนะ ลมทะเล โอ้ยแสงแยงตาโว้ยเออ
อืมยังไม่อยากตื่นเลยอ่ะง่วงเลยอ่ะ
แสงแยงตาฉันปิดม่านแล้วก่อนนะฉันนอนอุ้ย ทุกคน
ใช่ครับทุกคนตอนแรกเนี่ยผมสลืมสลือใช่ป่ะ
ตื่นตื่นได้ยินเสียงอะไรกันป่ะน่ะ
อะไรแต่เช้าน่ะ
แต่พอได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ โอ้โหตาผมนี่ต้าเลยอ่ะ
เฮ้ย
ผมรีบปลุกทุกคนครับ
อะไรน่ะ
แล้วให้มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
เสียงแต่เช้าเลยอ่ะ
เรือฝั่งตรงข้ามกันแน่
สัตว์แบบเนี้ยไม่เอาหรอก
นี่พ่อหัวโล้น
ให้
พ่อ
เออ
ฉันขึ้นด้วยก็ไม่เอาหรอก
หัวแหว่งตื่นได้แล้ว
เฮ้ยดูดิ ผู้ชายที่ใส่ชุดสีดำๆคนนั้นน่ะ
ให้มีกษัตริย์นี้จะตายดีกว่าฉันไม่อยู่ด้วยหรอก
เฮ้ยเขาก็โดดลงน้ำไปแล้วอ่ะเขาจะโดนเจ้าทะเลขยื่มมาแน่
อะไรอ่ะ
ช่วยเขาไหมอ่ะเอาไงหรือว่าเขาเป็นศัตรูหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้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 ว
เฮ้ยนั่นเขามานู้นแล้ว ระวัง
อุ๊ย
นายเป็นใครอ่ะ
ใครอ่ะ นายเป็นใคร
ฉันเป็น
นี่มัน
อัศวินของอาณาจักรดาวด้าน่ะ
ใช่ฉันจำได้แกฆ่าลูกเรือฉันฉันจำได้
เชื่อนี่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 
อ่ะให้ฉันขึ้นเรือไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ซิก้าซิก้า
ฉันขอร้องละ
นายนายนายรู้ป่าวว่าวิธีวิธีที่จะทำให้แบบว่า เจ๊คนเนี้ยเขายอมรับช่วยผู้ชายคนนั้นได้ดีที่สุดว่าคืออะไร
คืออะไรเหรอนาย
อะไรอ่ะ
อ้า ใครผลักฉันลงมา
เอาแหละถ้าอยากจะรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอา
เอาไม่ใช่หรอ
ผิดเรื่องนะ
ผิดเรื่อง
คือเพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงถีบคุณอาน่าลงไป
นั่นแหละ ตอนนี้ เธอสองคนก็ตกลงไปลงข้างล่างแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะ
คือผมแค่คิดว่าคนเรานะครับจะลดความเห็นแก่ตัวได้เนี่ยก็คือ
รีบขึ้นมาเร็ว อยู่ข้างบนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านขวามันมาแล้วนะฉันฉันไม่ได้พูดเล่น
ต้องเอาตัวเองอะลงไปอยู่ในจุดเสี่ยงตายด้วยกันครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คราวนี้พวกคนที่เสี่ยงตายกับคนที่เสี่ยงตายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องสามัคคีกันเอาชีวิตรอดครับ
ฉันไม่ให้นายขึ้นเรือฉันหรอกนะ
ทางนี้
ไม่ใช่พากันจมไม่งั้นผมไม่ให้ขึ้นฮะ
ว่ายมาหลังเรือว่ายมาหลังเรือ
ผมดูรายนะฮะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
มันจะขึ้นมาแล้ว
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเรารีบหนีจากตรงนี้ก่อน
เราลองมาฟังเหตุผลของผู้ชายคนนี้เขาก่อนไหม ว่าแต่
ฉันไม่ฟัง
นายชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อไคลอสน่ะ
ไคลอสทำไมถ
ไพลอส
ึงกระโดดเรือหนีมาล่ะไม่กลัวเจ้าทะเลคามาบเหรอ
อ้าว
พม่า
ก็ เพราะไอ้เอาราชางี่เง่าจอมโลกมันนั่นน่ะดิ
เอ๊ะ หมายถึงดาวด้านะ
หา
ใช่ก็ตอนเนี้ยอาณาจักรดาวด้าก็มันเกิดการแบบฝนไม่ตกเหมือนกันอ่ะ ตอนเนี้ย
แปลว่าเป็นไปทั่วอาณาจักรเลยสินะ
พื้นดินแห้งแล้งหมดเลยอ่ะ
ใช่อาณาจักรพวกเราก็เป็นน่ะ
แสดงว่าทุกที่ก็เป็นเหมือนกันสินะ
ใช่ฝนมันไม่ตกอ่ะแค่มันฟ้าครึมๆอ่ะ
แล้วพอมันเกิดเรื่องอย่างเงี้ยอาณาจักรอาณาจักรของเราอ่ะก็ส่งเรือออกมาเพื่อตามหาตรีศูลของโพไซดอนอ่ะ แต่ว่าพอออกทะเลมาเรื่อยๆอ่ะไอ้เจ้าราชาเนี่ยมันก็เกิดโลภขึ้นมาก็เลยอยากยึดตรีศูลเป็นของตัวเองอ่ะแล้วก็ยึดอาณาจักรของคนอื่นด้วยอ่ะ
โอ้โห ผมจับต้นชนปลายได้แหละครับทุกคน คนที่พวกเรานะครับช่วยชีวิตมาเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนอัศวินที่เป็นมือขวานะครับของราชาแห่งอาณาจักรดาวด้าเขาชื่อว่าไครอสครับทุกคน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าที่อาณาจักรของดาวด้าเนี่ยฝนก็ไม่ตกเหมือนกัน คราวนี้ทั้งอาณาจักรเนี่ยก็เลยออกมาเองเลยเพื่อมาตามหากระถาของเทพแห่งสายฝนครับ และคราวนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าราชาแห่งดาวด้าเนี่ยก็รู้ตำแหน่งของกระถาแห่งสายฝนด้วย ก็เลยคิดว่าจะครองกระถาคนเดียว เพื่อให้อาณาจักรอื่นๆเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจของดาวด้าเพียงหนึ่งเดียว โคตรชั่ว แต่คุณอัศวินคนนี้นะครับเขาเป็นคนดีมากพอเขาทนไม่ได้เขาบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วก็ทามมันก็ควรไปอยู่ในที่ของมันหรือเปล่าทำให้ความเห็นไม่ตรงกันนั่นแหละครับเขาก็เลยเลือกที่จะเลิกติดตามพระราชาองค์นั้นออกมา จริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วเราเนี่ยจะเชื่อใจคุณไคลอสได้หรอ ผมมีวิธีที่จะพิสูจน์ครับโดยการให้คุณไคลอสเนี่ยร่วมรบกับเราในศึกแรกเลย กำจัดพระราชาจากดาวด้านั่นเอง
งั้นฉันมีแผน
อ่ะ
อันดับแรก
แป๊บนะ แต่ว่า
พวกเรามารวมตัวกันก่อน
อ่ะรวมแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
อันดับแรกนะเราต้องแบ่งสองทีม
อืม
ทีมแรกนะล่อความสนใจไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างและพวกที่อยู่ข้างบนไว้อีกทีมหนึ่งอะว่ายน้ำไปข้างหลังแล้วก็ยึดเรือมาเลย
อืม อืม ฉันว่าคนที่ล่อความสนใจได้ดีที่สุดไม่ต้องสืบเลยว่าเป็นใครคือนั่นแหละ
ใคร
เนี่ยของ
เธอ
อ่ะ
ที่ไม่มี
แหละใช่ใช่
ฉันเหรอ
ใช่
ฉัน
แล้ว
ส่วน
แน่
ฉันคนเดียวเนี่ยนะ
ส่วนฉันจะให้คนที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดประจำกลุ่มอ่ะบุกไปข้างหลังแซนด้าจะฝากด้วย
คือฉันกะแล้วว่าอะไรต้องให้ฉัน
ฉัน <laughs> ฉันล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าทีมทีมว่ายน้ำอ่ะจะเป็นชั้นซิก้าแล้วก็เลมอนอสเองส่วนนายไคลอสกับแซนด้าช่วยฝากฝากจัดการด้านหน้าด้วยแล้วกันนะส่วนเธอน่ะยั่วมันไปโอเคปะ
ได้
อ่ะได้
ได้เหรอ
ยังรัวฉันถนัดมาก
ไปกันเถอะ
ได้เหรอ
คือตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็ได้เวลาบุกเข้าไปที่เรือของดาวด้าแล้วครับทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยงานบุกเรือเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าที่ของชายฉกรรจ์อย่างพวกผมนะฮะ และผมเนี่ยก็จะให้พวกสาวๆเนี่ยทำการยั่วๆล่อๆเรียกร้องความสนใจมันไว้
นี่แหละตอนนี้แหละโอกาส
ใช่ ไปพวกเรา
พวกนายก็รีบย่องไปเดี๋ยว
ตอนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเออ
พอ
ทหารค่ะอ๋ออ๋อช่วยด้วยค่ะ
เออเออ
อ๋อช่วยสอบตกน้ำด้วยคะ
ฉัน่ว่าเดี๋ยวมันได้ยิงบาซูก้าใส่เราแล้วถ้าเธอทำเสียงแบบนั้นนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยสอบตกน้ำด้วยค่ะ
ดูเหมือนว่าเสียงคุณฮันแน่ เอ้ยฮันน่าเนี่ยจะยั่วยวนพวกทหารของฝั่งดาวด้าได้
ลงมาแล้วลงมาแล้วฝากด้วย
ช่วยสอบตกน้ำอะไรด้วยจ้าด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ผลเลยครับพวกมันเนี่ย หูกรูตากันมามองคุณฮันน่าที่ยั่วไปยั่วมาอยู่บนตัวเรือส่วนพวกเราสามคนเนี่ยก็รีบว่ายไปที่หลังเรือครับเตรียมจะเจาะเรือขึ้นไป
วายอิงไม่โดนพวกโง่ ตกน้ำด้วยค่ะ
นี่นะ
เอาจริงผมก็ไม่แอบคิดฝันเหมือนกันนะว่าจะมีหนึ่งในทหารของมันเนี่ย
เรียบร้อยจังหวะนี้
ตกน้ำอยู่ท้ายเรือเหมือนกันอะ
เกิดขึ้นแล้ว
แต่นั่นแหละครับ พลังหมามูชนะทุกสิ่งครับ
แรงมาก
ผมนะครับค่อยๆใช้ขวานเนี่ยจามตัวเรือมันทีละนิดทีละนิดเพื่อหาช่องว่างในการขึ้นไปบนเรือก่อน
ตรงนี้มีกล่อง spawner อะ
แน่นอนนะครับว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับพวกเราเนี่ยก็สามารถขึ้นไปยึดตัวล่างเรือได้นะครับ
แต่ว่าฉันไม่มีที่ขุดอะ
ผมและทุกคนนะครับช่วยกันทำลาย spawner นะครับแล้วก็เริ่มสำรวจท้ายเรือของมันเลยว่ามันพอมีอะไรบ้าง บอกเลยครับว่าเรือของอาณาจักรดาวด้าเนี่ยมีเหล็กมีทองและมี
ตีแรงจังเลยพวกนี้
มาแล้ว
แร่ดีๆเต็มไปหมดเลย
ค่ะฉันสาตกน้ำได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าพวกทหารจะอยู่เยอะจะดูเหมือนว่าราชาของมันเนี่ยจะหลับไปแล้ว ที่สำคัญก็คือการฆ่าศัตรูที่ดีที่สุดนะครับ เราต้องตัดห้องเสบียงมันครับ ตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยยึดหีบห้องเสบียงได้แล้ว ทุกคนดูอาหารเนี่ยโอ้โหโคตรเฟี้ยว
เสบียงดีๆเพียบเลยครับ
ซึ่งตอนที่ผมเนี่ยกำลังช้อปปิ้งเสบียงเนี่ย
อยู่ไหนอะ
ตีตกไปเลยเออ
ผมก็ได้ยินเสียงคุณซิก้านะครับตะโกนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้
ต้มน้ำต้มน้
คิงดาด้านะครับมันตกลงไปในน้ำแล้ว
เราต้องตามลงไปไหม
ผมก็เลยบอกแล้วจะรออะไรล่ะจังหวะนี้แหละช่วงตีฟรีสปอร์ตครับ
เอาเลย เอวีรบุรุษอะ วัน นี่แหละ
ฉันอยู่นี่
พวกเรานะครับกระโดดลง
ก่อน
เหมือนเขาจะไม่เก่งในน้ำด้วยน่ะ
น้ำครับตามบอสของดาวด้ามานะครับและดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งจริงครับจริงๆผมว่ามัน
นี่ข้างบนเป็นไงบ้าง
มันตีปิวเลยอะ
อาจจะเก่งก็ได้ครับแต่ว่าพวกเราหมาหมู่
อุ้ย
โอ้ยฉันมองไม่เห็น
ฉันขอถามพูดได้ไหม
ำมา
อีกนิดเดียว จ้า
นี่ไง
บอกเลยนะครับว่าเรื่องการสู้ในน้ำเนี่ยผมและคุณเลเมนอนเนี่ย
มา มามาโอ๊ยโอ๊ย
level up นะครับจากการปราบเจ้าลูกคาเคนแล้วฮะ
ย่า ย่าย่าย่า
ตอนนี้เจอแค่กษัตริย์องค์เดียวเนี่ยโดนกระทืบตายร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
แรงมาก แรงมาก
โอ๊ยกระเด็น
โอ๊ยเดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองก่อน
มาโอ๊ยกระเด็นอีกแล้ว
นี่แหละ
โอ้โอ้
อีพวกลูก
โอ๊ย
มองไม่เห็น
เรือหน้าโง่นี่แหละ
นี่เนี่ย นี่ไงนี่ไงมันตายแล้ว
เกือบแล้วเย้
เรียบร้อย โอเค
แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับ ชายฉกรรจ์สี่คนฮะก็ได้ลุ
ผม ดีนะเนี่ย
พวกลูกเรือ
มกระทืบ
มีธนู
กระจอก
ราชาแห่งดาวด้าจนเขานะครับขาดใจตายนะครับ
ไดมอนด์อยู่อ่ะ
ไป
ใต้ทะเลไป
พวกเรา ถ้ากษัตริย์ตายปุ๊บเรือลำนี้เป็นของเราแล้วได้เวลาช้อปปิ้ง
เออ
ใช่ครับทุกคนตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยยึดเรือของอาณาจักรดาวด้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไปแล้ว ดู iron
Golden Apple
ตอนนี้ก็เหลือแค่จุดหมายสุดท้ายที่พวกเราเนี่ยจะต้องไปก็คือวิหารแห่งสายฝน
คนฉันได้ไปเยอะมากเอามาแบ่งกันเร็ว
ซึ่งผมมองว่า
แอปเปิล
มันอาจจะง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ เก่งมากเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้คุณไคลอสเนี่ยก็อยู่ร่วมทีมพวกเราแล้ว
จริงเหรอ
และคุณไคลอสเนี่ยก็น่าจะ
เธอสามารถมองไป
ฉันรอดได้ไง
รู้ตำแหน่งของวิหารแห่งสายฝนด้วย ผมเนี่ยก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ฟาร์มทุกอย่างที่จะได้อัปเกรดอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเพราะว่าศึกครั้งต่อไปเนี่ยมันต้องใหญ่หลวงแน่ๆครับ
ฉันบอกเลยว่าคุณพ่อฉันสอนเก่งมาก พ่อสอนดีนะ
แน่นอนนะฮะและสำหรับตัวผมเนี่ยก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนจากเกราะ diamond นะครับเป็นเกราะ Netherite แล้วนะครับ
มีอะไรเอ่ย
<sighs> ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเจ้าเวกเนี่ยเจอพวกเราในเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยมันจะสามารถต้านทานความแข็งแกร่งของพวกเราได้อีกหรือเปล่า
เรียงมีอะไรไหม
พวกเรานะครับใช้เวลาจัดเตรียมและสรรหาวัตถุดิบนะครับเกือบเกือบสัปดาห์เลยผมจะขอ skip ภาพไปไวๆเลยแล้วกัน
เอ่อ
ผมจำได้ว่าพวกเราเนี่ยเริ่มออกเดินทางอีกครั้งนะครับในวันที่แปดสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอดีเลยครับทุกคนในการที่จะเดินทางไปสู่เกาะแห่งสายฝน
เอ๊ะ ใครอยู่นั่นอ่ะ
ครบแล้วนะไปเถอะ
ซึ่งคุณไคลอนนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ห่างไกลจากที่นี่แล้วต้องใช้เวลาเดินทางไปสัปดาห์สัปดาห์เลยครับทุกคน พวกเราเนี่ยพายเรือข้ามน้ำทะเลคือมันไกลมากๆไกลแบบไกลจริงๆอ่ะทุกคน คือสามารถเดินลงไปต้มมาม่ารอเลยครับแล้วก็ขึ้นมาเต้นหวออีกสักสองรอบจบ
ไม่มีอะไรทำอะเข้าใจ
เอ๊ะ
ได้เลยอ่ะ
ไหมเฮ้ยนั่นต้นไม้
นั่นไง
ก็
ต้นไม้ ก็ก็
เอ๊ะ
เอ๊ะถ้าไม่เกาะนี่
ไม่ใช่
เธอพูด
พอแล้วเหรอ
เกาะพวกเรานี่
อย่างไม่เคยเห็นเกาะ
ฉันก็บอกแค่เองนะมันเกาะ
ว่า
ฉันเดินทางรอบมหาสมุทรฉันก็เพิ่งเคยเห็นเกาะนี้แหละแปลกมาก
จริงเหรอไม่เคยเจอเลยเหรอ
ใช่
เกาะ
คนดูดูด้านบนดิมันเหมือนมีแสงอะไรก็ไม่รู้เห็นปะ
ใช่
นั่นมันแสงอะไร
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะวนรอบหนึ่งปะในวนไปข้างหน้าสิ
ลองวนดูก่อน
ใช่ครับทุกคนตอนนี้นะครับพวกเราถึงจุดหมายปลายทางนะครับสถานที่ที่คุณไคลอสบอกว่าที่นี่เนี่ยมีวิหารแห่งสายฝนรอเราอยู่ครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเทพแห่งสายฝนกันแน่และไอ้เวกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอาจจะอยู่ที่นี่เลยก็ได้นะ
ทุกคน ที่นี่มันเหมือนมีฮิปโปกริฟ
แต่พวกเรานะครับมาถึงที่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าที่เนี่ยจะมีเจ้าถิ่นครับ เพราะว่าหลอดเลือดบอสมันขึ้นครับมันชื่อว่าฮิปโปกริฟครับทุกคน
นั่นมันของของดาวด้าหรือเปล่าอ่ะ โอ้ย
โอ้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 คำเดาคำเดา
อะไรอ่ะแปลว่าคนส่วนหนึ่งของดาวด้ามาถึงในนี้แล้วเหรอ
พอผมนะครับเดินเข้ามาในตัวกลางป่าเนี่ยผมก็เห็นนะครับ รูปร่างของมันอ่ะมีหน้าเป็นนกเว้ยแล้วก็มีตัวเหมือนม้ามีกรงเล็บเหมือนอินทรีครับแถมมีปีกด้วยอ่ะชื่อมันก็คือฮิปโปกริฟนั่นเองนะครับ
นี่เหรอฮิปโปกริฟอ่ะ
ใช่
ก็อะไรอ่ะ
อ๋อ
จัดการมาเลย
แรงมาก
โอ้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 
อุ้ยแรงมาก
ฉันว่าฉันตายจริงฉันไม่ได้พูดละ
อุ้ยกันไม่อยู่อ่ะกันไม่อยู่
คือความแย่ของบอสตัวนี้นะครับคือตอนที่มันสะบัดขนใส่เราและเรานะครับยกโล่ขึ้นมากันอ่ะโล่มันเหมือนจะหลุดมือตลอดเวลาเว้ยทุกคนและอยู่ๆอ่ะ damage ก็เข้ามาเตะตัวผมเฉยเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันแรงมากเลย
คือผมมันไม่อยากจะคิดภาพนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยขนาดผมใช้เกาะเนเธอเรียมเกาะแห่งท้องทะเลที่แบบเข้ามากับมันสูงมากสูงกว่า diamond เนี่ยทุกคนเอาไม่อยู่ครับ
คนคนเราด้ามันมาตีฉันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยแรงแรงอ่ะแรงแรงมากต้องหลบหลังต้นไม้อ่ะ
โดนโอ้โหมันมาตีเต็มไปหมดเลย
แต่เชื่อผมเลยครับไม่ว่าบอสจะเก่งยังไงสุดท้ายเนี่ยบอสก็ต้องแพ้พลังหมาหมู่ครับไม่สิต้องเรียกว่าสามัคคีคือพลังเนาะ
โอ้โหสมบัตินะ
และเมื่อเจ้าฮิปโปกริฟเนี่ยได้ถูกพวกเราเนี่ยกระทืบตายลงนะครับผมเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบบอกทุกคนเนี่ยขึ้นไปบนยอดภูเขาครับตรงที่มันมีแสงขึ้นมาผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้แสงตรงนั้นมันมีอะไรกันแน่แต่เอาจริงๆนะตอนที่พวกเราขึ้นมาเนี่ยงงครับมันเป็นเหมือนประตูเว้ยแล้วก็เป็นแสงขึ้นไปอ่ะซึ่งข้างบนหัวเราเนี่ยมันเป็นเหมือนก้อนเมฆใหญ่ๆครับ ผมเคยอ่านหนังสือปรัมปราดูหรือว่าไอ้ก้อนเมฆนั้นน่ะมันจะมีอะไรอยู่ข้างบนจริง
ๆ
ไหนอะจะเจออะไรอะ
เหมือนฉันเจอสวิตช์ตรงนี้นะงั้นฉันลองกดแล้วกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฉันไม่น่ากด
เฮ้ย
ลอยอ่ะ
เลย
เฮ้ยพวกเราเกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้
ฉันขอโทษ
เฮ้ย
ใช่ครับทุกคนตอนนี้คือผมงงมากคุณฮันน่านะครับเธอกดสวิตช์อะไรก็ไม่รู้หลังจากนั้นนะอยู่ๆพวกเราเนี่ยก็ลอยขึ้นครับ
ฉันไม่น่ากดเลยอ่ะทุกคนอ่ะ
แต่ว่าเท่าที่ผมเดานะครับมันน่าจะพาพวกเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเหนือเมฆตรงนั้นแน่ๆครับ
เรารีบเข้าไปในตัววิหารก่อนไม่งั้นพวกเราบินได้บินออกนอกโลกกันแน่จริง
ใช่ฉันก็ว่างั้น
ไม่ไม่ไม่ฉันเข้า
แล้ว
ฉัน <laughs>
ไม่ทันอ่ะ
โอ้
โอเค
เออโอเคพอดีเลย
เหมือนเหมือนเห็นคนกำลังลอยขึ้นไปหลังคาวิหาร
โอเค
ๆเอ๊ะ
มาแล้ว
ที่นี่เหรอวิหารแห่งสายฝนน่ะมันมีอยู่จริงสินะ
ตกแล้ว
แต่ว่าไม่เห็นจะมีอะไรอยู่เลยอ่ะ
นั่นสิ
ว้าวบุตรแห่งโพไซดอน
นั่นสิ แปลกมาก
ไม่เห็นมีอะไร
แกมา
เลย
เลยอ่ะ
ไม่มีก็แย่
หาข้าเองเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเวท
แล้ว
มาข้าจะสั่งสอนแกให้เอง
ตีมันตรงตัวดี
จัดการมาเลยทุกคน
นี่แน่
เนี่ย
คือผมแค่รู้สึกว่าการต่อสู้กับเวกครั้งนี้นะครับมันแปลกๆคือมันไม่เหมือนตัวที่พวกเราอะเจอเลยครับทุกคน
โอ๊ยโอ๊ยติดไฟอ่ะ แรงแรงมาก
โอ๊ยโอ๊ยมันตีฉัน
มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลย
ระวังระวังตกระวังตก
หรือว่าผมอาจจะคิดมากเกินไปเองหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
ดูมันดูมัน
ถ้าอยู่ในหมวดหนังฮีโร่เราคือพลังมิตรภาพ
เนี่ย อีอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคน
เออ ย่า
ตายแล้วตายแล้ว
ซึ่งพวกเรานะครับใช้เวลาลุมกระทืบไอ้เจ้าเวกเนี่ยไม่นานครับแต่ผมก็ยังรู้สึกสังหรณ์ใจอยู่ดีอะ
จะตายแล้ว
มันง่ายเกินไปครับ
ยินดีต้อนรับสู่เกมของข้า
โอ้แล้วตกมา
หลังจากนี้คือของจริง
ใช่ครับทุกคนตอนที่พวกเราเนี่ยกำลังเหม่อๆอยู่ๆอะเวกตัวจริงมันก็
โอ้ยลอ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 ยอะไรเนี่ย
ฉันว่าฉันดูแล้วว่าเราจะต้องตายเพราะอะไร
โผล่มาอีกหนึ่งรอบครับ แปลว่าตัวที่เราฆ่ามันตอนแรกไม่ใช่ตัวจริงครับ
เนี่ย
ซึ่งตัวเนี้ยตัวจริงเสียงจริงแน่นอนครับ
save ตัวเองก่อน
แย่แล้ว
เพราะว่ามันมีเวทมนต์ที่ทำให้พวกเราเนี่ยลอยขึ้นไปได้ครับ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยแรง
เอ้านายไม่ลงมาตามเรา
ไม่รู้ ระวังระวัง
ไม่ดาบสี่
ฉันโอ้โห
โอ้ย
ไม่ได้เลยไม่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 
ย่า
ระวังเออ
โอ้ยลอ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 ยโอ้ยลอยโอ้ย
นายลงตรงตรงน้ำนะเข้าใจไหม
เออ
อ่ะ
ลงตรงน้ำนะพวกนายเข้าใจเปล่า
โอ้ยฉันอยู่
มันมีถังน้ำนี่
ฉันอยู่ริมมากเลยว่ะ กินแอปเปิลก่อนกินแอปเปิลก่อนเดี๋ยวตาย
คือโชคดีนะครับที่แบบว่า ตอนที่มันใช้พลังเวทอะมันโดน damage ไม่แรงเว้ยแต่มันแรงตอนที่พอเราลอยเข้าไปแล้วร่วงลงมาคือมันเจ็บหนักครับทุกคน
โอ๊ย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 มันตีหมดเลย
โอ้ย
ยังไงเนี่ยเอ้ยเริ่มทำให้ลอยก่อนได้ไหมไม่งั้นโอ้
โอ๊ย
โอ้ลอยเลย
โอ้ฉันเพิ่งจะลงมา
โอ๊ยโอ๊ย
ไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
ซึ่งความแย่ของมันก็คืออยู่ๆนะครับเลือดมันก็รีจนเต็มโอ้โหยังผีเลย
ย่า ย่า ย่า
เฮ้ย
ย่า อะไรเนี่ย
แล้วใครโอ้โหใครลอย
โอ้ยลอยละล่อง
จะลอยเกินหลังคาแล้วไม่นะ
โอ้ยแรง
คือคุณผู้ชมดูดิครับว่าสู้ตั้งแต่กลางคืนยันเช้าสู้ตั้งแต่เช้ายันกลางคืนคือแบบ มันจะรีเลือดหยุดรีเลือดก่อนได้ไหม
ย่า
ข้าบอกแกแล้วไงพวกมนุษย์ถ้าอยากได้สายฝนคืนก็
แค่ลอยอย่างเดียวตอนเนี้ย
ลอย
บูชาข้าซะ
เออนี่ โอ้โหมันถึงมากโอ้
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
คือผมอะพยายามจะแบบ
ลอย
อ่าที่ไม่ถึงอ่ะ
เล็งให้ลงตรงน้ำนะเว้ยแต่แบบพอจะเข้าใกล้น้ำมันผลักผมออกตลอดเลยแบบเซ็งมาก
นี่แหละ โอ้ย
จะลอยติดกระจกแล้วจะลอยติดกระจกแล้ว
โอ้
ออกไปกันเออ
โอ้ มันลงกันตรงน้ำลงตรงน้ำ
ลงกันตรงน้ำเออ
โอ้ย
โอ้ลอยโอ้โหลอยแบบโอ้ลอยลอยลอย
โอ้ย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 
ฉันเพิ่งลงมา <laughs>
ตลอดเลย
ฉันก็เพิ่งลงมา
จ้าจ้า
โอ้แต่มันโอ้ยมันตีกระเด็นน่ะโอ๊ย
ครึ่งหลอดแล้วทุกคนครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว
คือตอนนี้ผมพยายามจับตามองอยู่ไว้ว่าอะไรวะทำไมอยู่ๆเวกมันถึงแบบชอบรีเลือดอ่ะ
โอ้ยฉันก็ไปกับเธอด้วยเลยเนี่ย
ผมพยายามแบบว่าให้ทุกคนน่ะเข้าไป chain damage กันอย่างต่อเนื่องครับเพื่อไม่ให้เลือดมันรีเว้ย
โอ้ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ไม่ฉันจะลงน้ำไม่ฉันจะลงน้
เดี๋ยวนะมันรีเลือดมันรีเลือดตัวเองอะทุกคน
รีบตีเดี๋ยวมันรีเลือด
อ้า
ได้มัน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 ลอยจริงโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ำระวังระวัง
โอ้มันลอย
ตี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 
ลอยไม่หยุดเลยอะ
ตีไม่ได้อยู่ใหญ่
อ่ะ
ลอยเต็มไปหมดแล้ว
โอ้ลอย
โอ้ย
กำลังเพิ่มเลือดตีมันเดี๋ยวนี้
ไม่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 เลิกไม่
นี่คือคำสั่ง
คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่าตอนที่คุณเมก
เลิก โอ้
ตีมันตี
นะครับอัศวินคาทำนาย
ตีมัน
ของอาณาจักรสุริยัน
อ้า
โอ้ย
นะที่เขามาเขาปราบจอมมาจอมมามันเก่งขนาดนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบมัน
อีกนิดเดียว
มัน
ทรหดมากและสู้ชีวิตสุดๆเลย
ลอยตีมันไปตีตีเข้าไป
ธนูเต็มตัวฉันเลย
เหมือนกันพุนไปหมดแล้วเนี่ย
เยอะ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 
อ่าล่วงแล
อีกนิดเดีย้ว
วเออ
โอ้ โอ้
เอ้ย
ฟ้าผ่าอะไรก็ไม่รู้
อีกนิดเดียวที
เอ้ย
ตายแล้วเถอะ
เดียว
โอ้ย
ตายแล้วเถอะตายแล้วเถอะ
นายเลยนายมาชนฉัน
โอ้ย
ทีเดียวเท่านั้น
โอ้ยมันรีเลือดกลับ
เออ
ทีเดีย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ว
ตายแล้วเออ
ตายแล้ว โอ้
จบ
ปวด
โอ้
แล้วสินะ
ปวด
ตายแล้ว
คือบอกเลยครับว่าเสียงของอีเวนต์เนี่ยมันดังคำรามไปทั่วจรัส
เฮ้ยนี่มันทีสูตรใช่ปะ
ไหนอะ
ฟ้านะครับ
ไหน
แต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเลยครับ
เนี่ย
นี่ไง
ว่า
กระต่ายสายฝน
ผมได้กลิ่นความชื้นครับเหมือนฝนเนี่ยกำลังจะตก ตอนนี้กระถางสายฝนเนี่ยก็กลับมาอยู่ในมือของเราแล้ว พวกเราเนี่ยก็เลยคุยกันว่าพวกเรานะครับจะกลับไปที่อาณาจักรสุริยันและนำกระถานี้ไปให้คุณไคล่าและให้คุณไคล่าเนี่ย
ฉันฉันอาจจะไม่ใช่คนขับก็ได้ <laughs> ไม่ใช่คนขับก็ได้
นำไปให้เจราตีอีกทีหนึ่งเพื่อให้เจราตีเนี่ยจัดการทำการเรียกสายฝนให้กลับมาคืนสู่พื้นแผ่นดินเหมือนเดิมครับ ผมแค่คิดว่าเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันไมนัสกับสายฝนที่หายไปเนี่ยมันน่าจะจบแบบ happy ending แบบนี้แหละครับ เอาเป็นว่าอนาคตเนี่ยฝนเนี่ยคงกลับมาตกเหมือนเดิมแน่ๆครับ หวังว่าถ้าทุกคนชอบซีรีส์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจกับช่องโมครับดูแล้วรู้สึกไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ